เอาออกจากหัวบ่ได้เลยครับพี่น้อง ติดหูติดหูมากๆเลยนะครับผม สำหรับเพลงใหม่ของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์นะครับผม และก็เพลงนี้มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนางเอก MV ครับ นั่นก็คือเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับ ที่เพิ่งปล่อยทีเซอร์ออกมาในต้นเดือนที่ผ่านมานี่นะครับผม แล้วก็จะปล่อยเพลงจริงเพลงเต็มเนี่ยในวันที่ 14 สิงหาคม ในช่อง YouTube Wonderland นะครับผม บอกได้เลยว่าเพลงนี้แบบบ่ธรรมดาอีหลี พระเอกณัฐ สุรศักดิ์ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากๆ แล้วกับเสียงของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์แหม เฮ็ดให้คนฟังอะหลงฮักเลย จากหน้าตาที่หล่อเหลาอยู่แล้ว เป็นคนที่น่ารักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่พอฟังพระเอกณัฐร้องเพลง ยิ่งเพลงนี้นะ รู้สึกเลยว่า โอ้โห เพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่โด่งดังแล้วก็ติดกระแส ติดหนึ่งในมาแรงแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นกระแสเป็นไวรัลที่สุดใน TikTok หรือว่าในโลกโซเชียลมากๆ เลื่อนไปทางใดก็ได้ยินเพลงนี้ หลายๆ คนก็นำมาเป็นคอนเทนต์ นำเพลงเนี้ยมาเป็นเพลงในคอนเทนต์ในช่อง TikTok หรือว่าใน YouTube เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเองก็นำมาเป็นคอนเทนต์นะ อยู่ในช่อง TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะ คือถือว่าบ่ธรรมดาอีหลี เลื่อนไปเบิดมื้อเนี่ย วันเนี้ยเป็นกระแสมากๆ เลื่อนไปทางใดก็ได้เห็น ได้ยิน ได้ยินอยู่เบิดมื้อ ฟังอยู่เบิดมื้อจนร้องได้ครับพี่น้องนี่นะครับผม อันนี้เป็นทีเซอร์หรือว่าตัวอย่างนะครับผมที่ปล่อยออกมาในช่อง YouTube Wonderland นะครับ สิมีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก MV เนาะ พี่น้องคนใดอยากเข้าไปฟังก็ไปฟังเด้อครับ ม่วนอีหลี สนุกมาก เพราะมาก แล้วพระเอกณัฐหล่อมาก หล่ออีหลีพี่น้อง หล่อเนาะ อุ๋งอิ๋งก็น่ารักมาก แสดงเป็นนางเอก MV โอ้ย อยากฟังเพลงเต็มแล้วพี่น้องครับ เพลงเต็มจะปล่อยออกมานะครับผมในช่อง YouTube Wonderland วันที่ 14 สิงหาคมนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปฟังกันด้วยครับ ไปปั่นยอดวิวให้พระเอกณัฐเนาะ ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง ไปเบิ่งความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แต่อุ๋งอิ๋งก็แสดง MV มาหลายเพลงแล้วล่ะครับผม แต่ว่าเพลงนี้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกครับผม เพลงนี้อุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก รอฟังรอชมได้เลย แล้วล่าสุดนะครับผม ผมก็ได้ไปเห็นทางคมชัดลึกนะครับ เอาข่าวมาลงบอกว่า ประวัติณัฐ สุรศักดิ์ ดีกรีแชมป์ 18 สมัยไมค์หมดหนี้ครับผม ตอนนี้เข้าชิง เข้าชิงนะ เข้าชิงคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับผม สาขาโคเวอร์เพลงลูกทุ่งชาย โอ้โห ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คมชัดลึกบันเทิงพามาทำความรู้จักกับณัฐ สุรศักดิ์ หรือณัฐ สุรศักดิ์ ข้าวสารแลนด์นะครับ ศิลปินน้องใหม่จากค่ายลูกทุ่งน้ำดี ข้าวสารแลนด์ ที่ล่าสุดความสามารถปังจนได้เข้าชิงสาขาโคเวอร์เพลงลูกทุ่งชาย จากคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดนะครับผม เดี๋ยวล่าสุด เดี๋ยวผมอ่านประวัติแล้ว ผมจะไปอัปเดตผล ผลการโหวตเนาะพี่น้องเนาะของคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดให้ฟังด้วยนะครับผม ณัฐ สุรศักดิ์นะครับผมปัจจุบันอายุ 22 ปี หนุ่มน้อยจากจังหวัดอุทัยธานีที่เดินตามความฝัน เส้นทางของการเป็นศิลปิน โดยมีโอกาสเข้าร่วมประกวดนับไม่ถ้วน แม้จะเคยแพ้มาแล้ว แต่ก็ไม่เคยย่อท้อ จนกระทั่งเข้าสู่การประกวดในรายการไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค กวาดแชมป์มามากกว่า 18 สมัยครับ การกวาดแชมป์จากเวทีทำให้ณัฐ สุรศักดิ์ได้รับเงินรางวัลจนสามารถนำมาปลดหนี้ให้กับครอบครัวได้ นอกจากนี้ยังเคยออกรายการลูกทุ่งไอดอลซีซั่น 3 และศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งนะครับ พร้อมกับมีผลงานเพลงอันโดดเด่นจากการ cover เพลงกอดคนนอกใจ และก็เพลงแรงก้อนสุดท้ายนะครับ แล้วก็เพลงขุนซ้างห้างฮักนะครับผม กระทั่งได้ออกเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตคือเพลงขออนุญาตฮู้สึก ถ่ายทอดน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และอารมณ์แห่งท่วงทำนอง ล่าสุดก็ปล่อยทีเซอร์เพลงใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ ชื่อเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะครับผม แล้วก็จะปล่อยเพลงเต็มออกมาในช่อง YouTube Wonderland นะครับผม ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้าไปฟังเลยครับ และล่าสุดผมจะพาเข้าไปอัปเดตนะครับ อัปเดตผลการโหวตล่าสุดของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์ แล้วก็ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ผลโหวตล่าสุดนะครับผมสำหรับคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2516 นะครับ ล่าสุดเลยคือพระเอกณัฐ สุรศักดิ์ก็คืออยู่ในสาขา KA1 นะครับผม cover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชนนะครับ ตอนนี้คะแนนนะครับ คะแนนของคุณนุกธนดลอยู่อันดับ 1 นะครับ คะแนนนำมา อันดับ 2 คือพระเอกณัฐ สุรศักดิ์นะครับผม อันดับ 3 คือเม็กอภิสิทธิ์นะครับ อันดับ 4 คือ เต๊ะ ตระกูลตอนะครับผม อันดับ 5 เป็นเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ อันดับ 6 เป็นคุณการทัศนะนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปซ่อยกันโหวตหลายๆนะครับผม ถ้า FC แฟนคลับที่เชียร์หรือว่ารักสนับสนุนพระเอกณัฐ สุรศักดิ์ อยากให้พระเอกณัฐ สุรศักดิ์ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 อยากให้พระเอกณัฐ สุรศักดิ์แบบว่าได้คะแนนโหวตสูงสุด แล้วก็ได้รับรางวัลกัน อย่าลืมเข้าไปโหวตกันที่หน้าเพจก็ได้นะครับผม หน้า Facebook คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เข้าไปสามารถไปโหวตได้ แล้วก็สามารถเข้าไปโหวตได้ที่ www.komchatluk.net นะครับผม อันนี้ก็คือโหวตฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีการโหวตผ่าน SMS นะครับ ก็คือ 4642345 นะครับ ครั้งละ 6 บาท 1 ครั้งได้ 1 คะแนนนะครับผม แล้วก็มีโหวตผ่านทาง LINE Shop ก็มีนะครับ สามารถเข้าไปโหวตกันได้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ แล้วมาล่าสุดนะครับผม KA3 นะครับ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะครับ ที่มีชื่อน้องอุ๋งอิ๋งเข้าชิงนำนะครับผม ตอนนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ มื้อนี้วันที่อะไรพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อครับ วันที่ 9 วันที่ 9 สิงหาคมนะครับ คะแนนของน้องอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่หล่นไปอยู่อันดับ 2 ช่วงหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 แล้วนะครับผม อันดับ 1 นะครับ สาขา KA3 นะครับ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน คะแนนนำมาอันดับ 1 คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม อันดับ 2 คือคุณแอนอรดีนะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 เป็นน้องยูกิไหทองคำครับ อันดับที่ 4 เป็นคุณแพรวพราวแสงทองนะครับ แล้วก็อันดับที่ 5 เป็นคุณนกพงศกรครับ อันดับที่ 6 อันดับที่ 5 ขออภัยนะครับ อันดับที่ 5 เป็นคุณน้องเต้าหยองระเบียบวาทะศิลป์นะครับ แล้วก็อันดับที่ 6 เป็นคุณนกพงศกรนะครับผม อันนี้คือคะแนนโหวตล่าสุดนะครับ ของทั้ง KA1 แล้วก็ KA3 อัปเดตล่าสุดวันที่ 9 สิงหาคมนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดที่เชียร์น้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าพระเอกณัฐก็สามารถเข้าไปโหวตกันได้นะครับผม เฮามาบอกถึงเพลงกันต่อ ผมสิเปิดให้เบิ่งนะ ในช่อง TikTok ของอุ๋งอิ๋ง ล่าสุดก็เป็นเพลงนี้นะ อุ๋งอิ๋ง ขออนุญาตนะครับ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือเป็นไวรัลจริงๆ ใน TikTok อะ เลื่อนไปทางไหนก็เจอ เลื่อนไปทางไหนก็ได้ยินเพลงนี้ เป็นเพลงที่เป็นกระแสที่สุดในมื้อนี้เลยครับ สำหรับเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษ สำหรับเพลงใหม่ของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์นะครับผม อย่าลืมนะครับ วันที่ 14 สิงหาคมนี้ปล่อยเพลงเต็มออกมานะครับ ในช่อง YouTube Wonderland นะครับผม แต่ตอนนี้สามารถเข้าไปฟังทีเซอร์หรือว่าตัวอย่างได้นะครับผม ที่หน้าช่องของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์เลย แล้วก็ที่หน้าช่อง YouTube ของ Wonderland นะครับผม นี่แหละครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้มาอัปเดตผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของพระเอกณัฐ สุรศักดิ์ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอก MV นะครับผม มาเว้าสู่พี่น้องฟัง มาเว้าสู่ FC แฟนคลับได้รับฟังนะครับ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ